เอาแรงหน่อยแรงหน่อย ไม่แรง
อะไรหนึ่งสอง เอ้ย
ทำเมนูอะไรคะวันนี้
แกงเลียงค่ะ
เอาอะไรมาเรียงมั่ง
ไม่ใช่เลียงอย่างนั้นค่ะ
เรียงอย่างนั้นแหละค่ะแกงเลียงแต่ว่า
ใส่อะไรบ้างคะแกงเลียงกุ้งแห้งหรือเปล่า
ไม่
อ่ะ
ใช่
อ่า
เดี๋ยว
ค่ะ
ต่อไป
ก่อนเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวนึงเอาให้พริกไทยแรงก่อน
เดี๋ยวต้องตำให้พริกไทยละเอียดก่อน
อ่าเดี๋ยววันนี้หนูจะโชว์ฝีมือใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะแต่ว่าหั่นหนูไม่กล้าค่ะเสียวบีเอ้ยเสียวเสียวบาดค่ะ
เจียวมีดบาทนะคะ
ใช่ค่ะหนูเคยหั่นแล้วแต่ว่าหนูเสียวแต่หนูเอ๊ะเพราะว่า
เดี๋ยวจะลองหั่นใหม่ไหมคะ
ไม่ค่ะหนูเสียวค่ะ